สวัสดียามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับผม สิบหกจุดห้าห้า น ประมาณนี้ครับหนาหนาวค่ำไว้นะพี่น้องนะ อยู่กับเอ่อเขาลมๆครับลมแห้งพี่น้องครับ อยู่ไกลๆหมู่บ้านหนองจอกนี่เอง เป็นถนนเอ่อ ไปให้ไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บไดิกรีดขวางเด้อพี่น้องเด้อ มีด้วยกันสองเลนนะครับมีหม่องจอดรถนำนะครับ โอ้ได้ยังมาฝากมาตอนคุณผู้ชมเนี่ย เขาแรงเด้อพี่น้องครับลาบปูนาครับพี่น้องครับมันมัน ย่านมันเบิดไว้จำเอาพี่น้องครับโอ้ยหอมกันพี่น้องครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผมจวด อืม อืม ผักกาด ลวกมาเป็นสวนเลย อืม อืม เฮ้ยใบตุ่ม เข้ากันวะเนี่ย เข้ากันไหมลองดู อืม อืม มา แซ่บเลยพี่น้องครับ ครั้งแรกเด้อพี่น้องครับเนี่ย ผมกินลาบปู นี่ครับบ่แง่พี่น้องครับแซ่บ จำกับติดดีพี่น้องครับ ข้าวเหนียวหนึ่งมีไหม ห่อนๆ อืม ลูกโดด อืม เหมือนจังหน่อยพี่น้องครับ เดี๋ยวไป ไปปรับแสงไหม แต่งตัวหล่อๆมามากิน ลาบกระปู โอ้ <laughs> พี่น้องครับ ลาบใส่อัน คล้ายๆเฮ็ดคือกันกับลาบอัน ลาบไก่ลาบเป็ดลาบ ทั่วไปนะครับ ใส่หอมข้าวคั่ว มักนัวมักเข้มมัก แนวใดก็เติม ลงไป ใส่มะนาวหอมก็ได้ มัก แนวใดก็เฮ็ดไป อืม แข้งขมพี่น้องครับ อืม เข้ากันหมดเลย จำบ่พี่น้องครับ โอ้ คำใหญ่ครับพี่น้องครับเพื่อพี่เพื่อน้องซะเนี่ย อืม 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 อืมข้าวเหนียวห่อนๆครับเข้ากันมากเลย อืม อืมพระเจ้าไม่ใส่ตุ่ม อืมขม อืม อากาศ เกิดดีครับ อากาศเย็นพี่น้องครับ นี่ กับมันเนาะพี่น้องครับเนาะ ปูย่ำเนี่ย หน้าทงใดมันเจียวเขาว่าครับ ไปขุดได้เลยพี่น้องครับผม เพิ่นบ่แพงดอก ผักใส่สดๆ ขอบคุณพี่น้องหลายๆพี่น้องครับ เบิ่งคลิปมามัดจนจบนะครับเนาะ ให้การสนับสนุนนำ บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณหลายๆครับ นะ อืม ใบตูม ว่าสิบ่เข้ากันไหมใบตูมเนี่ย เข้ากันมากเลยครับกินหอม อืมมัน ผักกาดพี่น้องครับ บ่เห็นพี่น้อง คันเห็นสิเข้ากันอีก อืม ลาบปูจำ <laughs> เบิดแล้วดิพี่น้องมาเนี่ย แซ่บครับ เอาสอนมาอยู่พี่น้องครับ จีสดน้ำให้เบิ่งจังบาท น้ำนัว อืม อืม มาเทน่ากินข้าวเด้อครับเด้อ กินข้าวครับลาบมีปัว <laughs> เออ อืมแป๊บนึงนะครับ อืม อ๋อแง่ได้ปะเนี่ย อ๋อ หอมครับพี่น้องครับ หอมกินกับปู อืม กินข้าวเด้อคุณพ่อครับ เราหลงคน อีพออีพอใหญ่กวาง เมื่อนาที่กวางหัน ไอ้ซานล้านปูตา เราก็อายุหลายแล้วพี่น้องครับ เราก็หลงคนอยู่เด้อ อ้าว เมนูนะก็สิเป็นหนึ่งปลาคอเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งปลาคอ แล้วก็ มีหยังอีก ก็มีกบน้ำนะฮะกบใส่ตุ่ม อ่า ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยช่องน้องไหมครับพี่น้องครับ อ่ากินข้าวแรกเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ แซ่บๆกับบ่าวแมทพาเพลิน หยับจักหน่อยกันพี่น้องครับ คลิปนี้ครับเป็นลาบอีกำปูนะครับหรือว่าลาบปูนานั่นเองนะครับแซ่บอีหลีนะครับเข้ากันมับเลยกับบรรยากาศลมว่อยๆพี่น้องครับยามมื้อแลง สี่โมง เอาหาโมงเปแล้วพี่น้องครับ สิบเจ็ดจุดเก้า นนะพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องครับ ว่ามันก็อาจสิหลงหลงลืมๆย่ำในก็ทักเข้ามาเลยครับต่อว่าได้ครับพี่น้องครับช่องผมเป็นช่องไม่นะพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ชมเข้ามาครับพี่น้องครับ แซ่บคักพี่น้องครับมื้อนี้ พี่น้องครับ ยามค่ำยามแลง เออลมคักไงล่ะถือลมคักเนี่ยนะพี่น้อง นี่ เข่างามคัก โอ้ยรถเกี่ยวกับส่วนใหญ่ก็ได้พี่น้องครับเนี่ย แต่ว่ากับปรับลงครับ ปรับจน จนจุขี้ดินต่อล่อขี้ดินแห้งจังน้อยนะครับพวกเขาล่มเนี่ย รถเพิ่นเพิ่นก็สิได้ส่วนต่ำลงไปอีก นะครับ งามคัก โอ้ว่าสิได้หลายกระสอบอยู่ว่าทงเนี่ย โอ้